OnePlus เปิดตัวรุ่นท็อปเรือธงตัวใหม่สำหรับปี 2024 ในเวอร์ชัน Global นะครับ เปิดตัวก่อนเลยก่อนที่จะข้ามปี เปิดแล้วในจีน นี่คือ oneplus 12 ครับ มาดูว่ามีอะไรใหม่บ้าง คุณผู้ชมอาจจะงงๆ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มนิดนึงพูดมา 2 ข่าวแล้วนะครับ ว่า เราไม่ได้ทำงานในสตูเลย เราก็เลยต้องหาสถานที่อะไรก็ได้ เพื่อที่จะถ่ายข่าว เราก็เลยฉากของเราแปลกๆแบบนี้ อาจจะแปลกตาไปบ้างนะครับ แต่คือผมจำเป็นต้องทำงานหรือทำข่าวให้ได้ทุกที่ ไม่งั้นเรานั่งรถกลับไปสตูแล้วมันมืดค่ำเราก็ทำงานไม่ไหวนะครับ โอเคนะฮะตอนนี้ OnePlus ครับเปิดตัวรุ่นท็อปเรือธงของเขา OnePlus 12 นะครับ เปิดตัวที่จีนก่อนเลย ก่อนที่จะเปิด global ในต้นปีหน้า 2024 นะครับ เรามาดูกันเลยครับว่า OnePlus 12 เนี่ยมีดีไซน์และมีสเปคอย่างไรบ้างนะครับ OnePlus 12 นี่เขาบอกว่าดีไซน์จะคล้ายกับ OnePlus 11 มากๆนะครับ คือฝาหลังนะฮะโมดูลกล้องจะเป็นรูปทรงกลมใหญ่ๆ น่าจะชื่นชอบดีไซน์นี้แล้วล่ะ น่าจะคงดีไซน์นี้ไว้สักระยะหนึ่งเลยนะครับ แล้วตัวสีสันของฝาหลังนะครับ ก็จะมีรุ่นสีเขียวสีดำซึ่งมีมาตั้งแต่ OnePlus 10 แล้วนะครับเขาชอบ 2 สีนี้ แต่ปีนี้เนี่ยตัวใหม่ 12 นี้นะครับ จะมีเพิ่มเครื่องเป็นสีขาวเป็นสีที่ 3 เพิ่มขึ้นมานะครับ สเปคก็แน่นอนครับ เป็นรุ่นท็อปเรือธง OnePlus ก็เลือกใช้ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด แรมสิ โอ้ปีนี้นะครับ มือถือตัวท็อปของ OnePlus อย่าง OnePlus 12 เนี่ย จะมีการขยายแรมขึ้นไปเยอะถึง 24 กิก โอ้โห นี่มือถือเราไปถึงแรม 24 กิกแล้วนะฮะ เรียกว่าไปกันนู่นเลย Storage ก็ไป UFS 4.0 แล้วนะฮะ หน้าจอเนี่ย ผมว่าหน้าจอยังคงใกล้เคียงของเดิม แต่อาจจะมีการ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะใช้จอรุ่นเดียวกันกับ OnePlus Open ที่เป็นจอฝาพับหรือเปล่านะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นหน้าจอ AMOLED ที่สามารถเร่งความสว่างได้สูงสุดถึง 2,800 nit นะฮะ จอขนาดใกล้เคียงเดิม 6.82 นะฮะ refresh rate 120 ฮะ ในนี้ในเนื้อข่าวบอกว่าความสว่าง 4,500 nit เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เรามีจอที่สามารถสว่างได้ขนาดนั้นแล้วเหรอเป้ ไม่น่าเนาะ 4,500 nit เลยเหรอ อุ้ยทำได้ยังไงอะนะฮะ สุดยอดมาก ถ้าจริงนะ สุดยอดนะฮะ แบตเตอรี่ขนาด 5,400 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็วแบบมีสาย 100 วัตต์ ชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ ตัวกล้องน่าสนใจมาก เพราะว่า OnePlus 12 ก็ยังจะคง Co-Engineer กับ Hasselblad นะครับ ใช้กล้องหลัง 3 ตัวนะครับ จุดเด่นคือเซ็นเซอร์ Sony ใครเคยจำได้บ้าง ผมเคยอ่านข่าวเซ็นเซอร์ Sony เขาแตกบริษัทออกมาใหม่ จะเป็นเซ็นเซอร์สำหรับโทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะนะฮะเซ็นเซอร์กล้องสำหรับโทรศัพท์มือถือโดยเฉพาะ ชื่อว่า Sony Lytia มาแล้วครับ มาใน OnePlus 12 เป็นรุ่นแรก ๆ เลยมั้งนะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด Sony Lytia จะเป็นเซ็นเซอร์กล้องที่ OnePlus 12 เลือกใช้นะครับ โดยดึงเอารุ่นเกือบท็อปสุดของเขาเลย นั่นก็คือ LT808 ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่มีความพิเศษกว่าเซ็นเซอร์กล้อง Sony ในตระกูล IMX สมัยก่อนนะครับ อธิบายสั้นๆ สมัยก่อน Sony IMX นะครับ เซ็นเซอร์กล้องมันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ คือตัวโฟโตไดโอดนะฮะ แล้วมันก็จะมีส่วนที่เป็นพิกเซลรับข้อมูลอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ พอเป็น Lytia เนี่ย Lytia เขามีเทคโนโลยีใหม่ของเขา สังเกตว่าพอเปรียบเทียบภาพระหว่างเซ็นเซอร์แบบเก่ากับเซ็นเซอร์ Lytia คุณสังเกตเห็นอะไร ชุดที่เป็นตัวรับแสงอะโฟโตไดโอดเนี่ยนะฮะ แท่งมันจะยาวขึ้น แสดงว่าปริมาตรของโฟโตไดโอดเนี่ยมันสามารถรับแสงได้เยอะขึ้น ใน1พิกเซลเราก็จะรับแสงปริมาณได้มากขึ้น แล้วตัวพิกเซลด้านล่างนะครับที่รับเนี่ยมันก็เหมือนจะมี stack memory ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้น ก็สามารถเก็บข้อมูลได้เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เซ็นเซอร์ตัวใหม่ที่อยู่ใน OnePlus 12 ตัวนี้นะครับถ่ายภาพได้ดียิ่งขึ้น โอ้โห นี่นะฮะ น่าดูเลยทีเดียวว่าออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวต้องรอดูตัวจริง รอดูมาเมืองไทยนะฮะว่าจะถ่ายภาพออกมาได้ดีแค่ไหน เขาบอกว่าใน ISO ต่ำๆ สามารถถ่ายในที่แสงน้อย หรือว่าในเงามืดทำ HDR แล้วได้แบบ noise ในภาพน้อยมากๆนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับ กับสเปคที่โหดโหดเหี้ยมเหลือเกินนะฮะ แล้วมีตัวที่เป็นเลนส์ periscope ด้วยนะ นะฮะ แล้วก็ซูมได้ถึง 120 เท่าเลยน่ากลัวมากนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ รุ่นแรม 12 กิก ในจีนเนี่ยเริ่มต้น 4,299 หยวน 21,300 บาท ตัวท็อปสุดแรม 24 กิก ความจุ 1 เทราไบต์ 5,799 หยวน 29,000 บาท มาเมืองไทยถ้าเอาตัวท็อปมาขาย แล้วราคาสักประมาณ 38,000 บาท พวกคุณคิดว่าไงกับ OnePlus 12 ตัวท็อป
ล้ำหน้าโชว์